แม่แพรรี่สวัสดีค่ะ พี่อะไรอ่ะพี่อึ่งเหรอคะ แม่นอนดึกจังอุ้ยเพิ่งสองทุ่มเอง เวียนเทียนวัดไหนฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะพี่ฝนตกฝนไม่ตกเหรอ ฝนไม่ตกเหรอ ที่อยู่กันฝนไม่ตกเหรอ ที่อยู่กันฝนไม่ตกเหรอคะ ที่บ้านดิฉันฝนตกแบบ ฝนตกแบบ เป็นน้ำเป็นท่า หาดใหญ่ไม่ตกโอ้โหที่จันทร์คือทั้งวันเลยวันนี้ <coughs> ไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะจ๊ะพระอาทิตย์ไปไหนไม่รู้พระอาทิตย์ลาป่วย อืม เมืองพิษณุโลกฝนตกหนักหน่วงมาก พอๆกับที่จันทร์เลยค่ะ แมวจรเขาพิการตั้งแต่เกิดมันไม่ใช่ความผิดเราค่ะ อย่าไปอย่าไปคิดมากยังไม่ไม่ใช่ความผิดเรา เราดูแลเท่าที่เราดูแลได้ค่ะ เราดูแลเท่าที่เราดูแลได้ค่ะ อย่าไปคิดมาก หารูปก่อน หารูปก่อนเอารูปไหนดี ดีจ้าคุณแพรรี่สวัสดีค่ะ กำลังจะหารูป ไม่บาปเราเอาตัวเราให้รอดก่อนค่ะบางคนน่ะชอบมีนะก็คือแบบ ตัวเราอ่ะเราก็ยังมีภาระต้องดูแลใช่ไหมแต่ว่าชอบแบบว่า เอาสัตว์มาเลี้ยงแล้วบางทีมันเกินกว่าไอ้นี่เราอะไรเราแบบเนี้ยมันจะแบบ บางทีก็มานั่งเป็นทุกข์บางคนน่ะ การรักสัตว์เป็นเรื่องดีนะคะ แต่ว่าการรักตัวเองก็ต้องสำก็สำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาบางคนนะโหรักสัตว์รักสัตว์มาเลี้ยงแล้วตัวเองก็มาเป็นเดือดเป็นร้อน มันก็ไม่ได้นะ อืม เราก็ดูแลเท่าที่เราดูแลได้ค่ะ เราไม่ได้ไปทิ้งขว้างเขานี่ใช่ปะล่ะ สวัสดีแม่ตาค่ะ ขออนุญาตนะคะผมของคุณแพรรี่หนาและยาวมากใช้เวลานานไหมโอ้โหนี่เจ็ดแปดเดือนแล้วมั้งอ่ะ เอ่อปลูกผมตั้งแต่ธันวาค่ะธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเข้าเดือนที่แปดแล้วค่ะ เกือบแปดเดือนละ ถ้าหนึ่งปีอะค่ะผมจะยาวเต็มที่ก็ประมาณหนึ่งปี ยังไม่นอนเหรอ เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะรอแม่อาบน้ำเสร็จ <laughs> คิดถึงคิดถึงแม่แพรรี่มากหนูรอดูพี่แพรรี่หลายวันหรือมันไม่ขึ้นฟีดไม่ได้ไลฟ์ค่ะไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าเพราะว่าไปทำงานไม่ได้อยู่บ้านค่ะไปทำงานแล้วก็เหนื่อยพอเสร็จงานแล้วมันก็แบบเหนื่อยหมดแรงก็เลยไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรเลยค่ะดึกด้วยอะไรด้วย ไม่ได้ไลฟ์เสร็จงานดึกค่ะไปต่างจังหวัด ไปกรุงเทพไปนู่นไปนี่แล้วก็เลยแบบ ไม่ได้ไลฟ์ก็เลยแบบ ไม่ได้อยู่บ้านถ้าอยู่บ้านจะมีเวลาว่างหน่อยเพราะว่า ดูเรื่องขายของขายอะไรเสร็จแล้วก็แบบไลฟ์ไปด้วยนู่นนี่นั่นอืม <coughs> เพิ่งสามทุ่มเอง สามทุ่มสำหรับดิฉันถือว่ายังแบบหัวค่ำมากๆเลยนะคะถ้าสามทุ่ม สามทุ่มนี่ไม่ถือว่าดึก สามทุ่มไม่ถือว่าดึก
ไม่เหมือนเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวจะกินอะไรนะโปรตีนนิดนึง กินโปรตีนก่อนนอน ชอบทำที่คุณเทศตลอดค่ะขอบคุณค่ะ แฟนคลับสุพรรณบุรีอ่า แวะมาดูได้ข้อคิดดีๆตลอด แอดมินตอบเร็วมากสั่งของเรียบร้อยเอ่อเป็นช่วงรับออเดอร์ค่ะแอดมินจะทำงานไวมากเพราะว่า อะไรนะเดี๋ยว จะต้องแบบ สรุปออเดอร์แล้วก็ทำทำน้ำ ทำทำน้ำพริกค่ะ พระพรรษาเยอะชอบอวดพรรษา <laughs> เออ โยมพี่เคยเจอไหมตอนเป็นพระโอ้ยเจอประจำแต่ไม่ค่อยสนใจหรอกค่ะ พระยิ่งแก่ๆทิฐิเยอะ อย่าไปสนใจค่ะ บางคนก็แก่กะโหลกกะลาจริง เจอมาเยอะค่ะทิฐิเยอะ งั้นเขาจะพูดเหรอคะว่าทิฐิพระมานะกษัตริย์ ทิฐิพระเนี่ยสุดยอดแล้ว ทิฐิเยอะ ชอบข่มชอบอวด ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะจ๊ะพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันนะจ๊ะ ให้เขาออกแบบโลโก้วันนี้ สูตรน้ำพริกละ เปลี่ยนชื่อสูตรละ <laughs> เปลี่ยนชื่อสูตรละ อืม ลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้ะ